โดนข่าวสดด่าอีกนะ
ข่าวสดต้องบอกพี่หนึ่งว่าไม่เกิน 11:10 ขึ้นเลย
เฮ้ยทำไม
ไม่ค่ะ
ผมไม่ได้อัพ
ขึ้นเลย
วิ่งวิ่ง
เอาเปล่าหมูปิ้งอยู่ข้างหน้า หมูปิ้งอยู่นี่
ข้างหลังก็มีครับไม่เป็นไร
มันไม่มีความ
หมูปิ้งแบบคลีนนะ จริงเหรอไม่มีมัน อยู่ข้างใน โอ้โหยิ้มนี่ เร็วเลย คือเฟซเหรอ
อันนี้คือไลฟ์จริงแล้ว
สวัสดีครับวันนี้พวกเรากำลังไปไหนครับ
วันนี้ครับพวกเราจะไป เดินสาย
โปรโมท
โปรโมทนะฮะซิงเกิลที่2ของพวกเรานะฮะ
ชื่อซิงเกิลว่าอะไรครับ
ต้องคาดหวังนะฮะ
<laughs> คาดหวังกับพวกเราบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ไปทำงานนะครับทำงานนี่ มีเสื้อมาอวดนะครับเป็นเสื้อ
CGAME น่ารักขอบคุณครับ
เสื้อ Ch8nce นะฮะ ทักทายหนะครับข้างหลัง
โย่ ข้างหน้าทักทายหน่อยครับ
ขอยิ้มหน่อยครับ
ไม่มึงไปเล่นนิวได้ไงวะนิวไปทำอะไรให้วะ
วิดีโอจะเป็นคนดี
ที่คน ยังไงมันไม่ต้องมีใครไปทำมันก็จะกับเขา
อย่าว่าชนะทีมบุก
อ๋อ นี่
ขนาดเพื่อนขนาดมันทำมึงขนาดนี้มันยังไป
รักเพื่อนรักฝูง
สวัสดียิมกี้ขอบคุณมากครับ ยิมกี้มีคนหวัดดี ครับคุณหงอคงฮะ วันนี้เรากำลังที่แรกเราไปไหนกันครับ
ที่แรกนะครับวันนี้เราจะไปที่ ข่าวแนวหน้านะ
แนวหน้านะครับ
แนวหน้าไม่ใช่แนวนอนนะฮะ
วันนี้มีขอหนึ่งมุกครับ
จังหวัดอะไร
พี่ขอยืมโทรศัพท์
จังหวัดอะไร
เป็นอะไรครับ
เป็นลูกหนี้
จังหวัดอะไรเป็นลูกหนี้นครศรีธรรมราช
ไม่ใช่ใช่ปะวะ
พัทลุง
พัทลุง
ทำไมครับ
ติดตรัง มันก็ตอบได้หลายคำตอบเลย
ทำไม
ก็มันติดตรังหมดเลย
ติดตรัง
โดนัทเรียกเป็นอะไร
เป็นชิ้นครับ
แล้วใครเรียกเป็นลูกวะ
ทำไมครับเป็นลูก ยินดีกับบอบอสด้วยคนกรีด
ที่เขาบอกว่าไลฟ์ไหนที่เราเขียนว่า20บวกเราพูดคำหยาบได้
จริงไหมเนี่ยจริงเหรอ
แต่มันต้องเขียน
แม่งทุกไลฟ์เลย
เอา
ขอโทษ
เฮ้อ วันนี้ มาทำอะไรกันครับ
มึงพูดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วอันเนี้ย ทำไมเนี่ย
ถ้ามึงจะไปไม่ถูกมึงก็ปิดไป มึงไม่ต้องมาถามวกวน
วันนี้ผมจะแรปให้ฟัง
เออ
ขอบฟ้าไม่ไกลที่สุดดวงดาวไม่อาจจะ
หยุดฉัน
รักเธอมากเท่าไหร่ดวงดาวไม่อาจจะ
แปรผัน
เปรียบเธอเป็นดังความฝันที่จริงที่สุด
สำหรับฉัน
แค่เส้นบางๆไม่เท่าไรก็ขอให้ใจเธอยังมีฉัน
เออ
แสงไฟอันอบอุ่นย้ำว่าเราได้พบเธอ
เอ้พวกมึงแต่ละทีเนี่ยกูนี่แบบ
เฮ้ยเฮ้ย ชอบคนฉันที่สุดหนึ่งในนั้นยังมีเธอ
ทำผมเสียตลอดอะ
เออเธอจะล้มสักเท่าไหร่
ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ
บางทีแม่งเอ๊ะก่อนจังหวะด้วยเฮีย
และถ้าวันใดเธอลุกไม่ไหวแต่ฉันจะคอยจะอบจะอุ้มเธอ
ตัวฉันจะคอยจะโอบจะอุ้มเธอ
ตกใจหนวด
ใครพูดคำหยาบจะโดนตี อ้าว พี่ชักกี้ก็มาดู
ครับ เพื่อนมาแล้วครับเพื่อนบอกมันไม่ไปเรียนวันนี้
เพื่อนพี่เหรอ
<laughs>
เพื่อนพี่เหรอ
เออเพื่อน
ใบเตย
ขอซับ ขอทิชชู่หน่อยครับ
ซับไตเติ้ลไม่ใช่ซับหน้าฮะ
อ๋อเลย
พี่แนนบอกอยากออก
พี่แนนอยากหลับพี่แนนไม่สบาย
เออหนึ่ง
เห็นใจพี่แนนบ้าง
เออเอาดิ
เกลียดความจัญไรที่มีมาอย่างต่อเนื่อง
โย ไป ทำงานทำการครับทุกคนมีวันพุธฮะ
คือถ้าไม่มีอะไรจะพูดก็หยุดฮะ
ครับ
เปิดเพลงสเวต
บ๊ายบายครับ
ดูคอมเมนต์ก่อน
แถวหลังเงียบจัง
หลับหรือปะ
บ่นอะไรอ่ะ
กอกกอก
สงสัยเหมือนกัน
กอกนอ <laughs> ใช่
เพียงแค่เธอสบตา
ใช่ใช่กอกดิกอกดิ
กอกดิ
พูดเฉยๆก็ได้พูดเฉยๆก็ได้
เจอกันแล้วไม่กอกแล้ว
<laughs> เร็วดิ
อะไร
เร็วๆกอกกอกเร็ว
เร็วดิ
ชม
ซูมกูอีก
รูปที่ถ่ายให้พี่ไก่
เฮ้ยซูมได้ด้วยเหรอวะ
ไม่มี
พี่ไก่ปะ
เออเพิ่งรู้
อ๋อไม่ได้เอามาใช่ไหม
ไม่มีการซูม
ไม่มีการซูมอะไร
ในไลน์
เฮ้ยซูมปากให้ชัด
อุ้ย อุ้ย
พี่ขอโทษซัด
ไม่เป็นไรฮะทำมาดูดีก็โอเค
เออ
ไม่เห็นแต่ปากไง
มึงว่าโชว์ฐานทำแล้วดูไม่ดีเหรอ เออว่ะใช่
ซูมพี่นิวพี่นิว พี่นิว ขอท่า
ขอยิ้มแบบสดใส
ขอท่าปากการ์ตูนหน่อยยิ้มแบบปากการ์ตูน
นีโม่ปลาเล่หัวโตโต
ยิ้มแบบนี้ พี่ใหญ่นัดขอหน่อย
ไหนวะ
ยิ้มแบบนีโม่
กูหลับแล้วไม่เอาไม่ได้
เอาขอใช่ใช่
ยิ้มแบบนีโม่
ใช่
นีโม่นีโม่
นีโม่นีโม่
เร็ว เร็วเร็วพี่นิวไม่เห็นพี่นิวไม่เห็น
เออ
มันไปดูในไลฟ์ได้
หนึ่งสอง
ไม่เดี๋ยวลบ
เออเดี๋ยวลบหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง แล้วใช่ ใช่
มึงไปเอาเล่นกันสองคนไปข้างหน้า อ่ะยิ้มอ่ะยิ้มหน่อย
ยิ้มกระชากใจครับ
ยิ้มกระชากใจดิ
ใช้ลิ้นด้วย
ตึง ที่บอกตึงโบ
ปิดเถอะถ้าไม่มีคอนเทนต์อะไรอ่ะ
นี่คอนเทนต์ครับ จอห์นนี่เดป
อันนี้เด็บ
เอาแล้ว
ซีเกมต้องการอะไร
บ๊ายบายครับ
สุดท้ายมันก็ยอมแพ้
มันควรจะบ๊ายบายตั้งนาน
วันนี้เราไปทำอะไรกันบ้างครับ
ตอบรอบที่3แล้วเนี่ย
ก็
นี่
ก็ยังตอบ
วันนี้เราจะโปรโมทซิงเกิลที่2
ครับที่ของเรา
ชื่อเพลงว่าอะไรฮะ
คาดหวังกับพวกเราจะได้สักทีเถอะ
ขอท่อนฮุกอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะร้องเพลงไม่ต้องคาดหวังเป็นเวอร์ชันลูกทุ่ง เอาลองดูครับ
พี่มันจะโยน
ฉันขอโอกาส
เอาแหล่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 
กับเธอแค่สักครั้ง
จากเธอ
ลองแหล่ฮะ
กึกกึกกึกดิ
เป็นยังไงแล้ววะ
กึกกึกกึก
บอกเลยว่าทำยากมาก
ใช่ครับ ขอแรกครับ
แม่ไม่ได้เรียนมาแหละไม่ได้
เร็วเร็วเร็ว
เอาเร็วแรกเร็วแรกนะ
ไม่ได้เรียนมาฮะ
ขอไม่ต้องคาดหวังเป็นเวอร์ชันลูกทุ่งครับ
ไม่ได้
ลองนิดนึงฮะ
ทำไมไม่เล่นหรือว่าแม่หลังกล้องนี่
เอาหยิมกี้มาครับตึ๊ด
เหนื่อย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด หยิบไม่ตลก อีกทีตึ๊ง ตึ๊งตึ๊งตึ๊ง เอานิ้วหนะครับนิ้วตึ๊ด
ไม่เอาครับผมรักนิว
ตึ๊ดตึ๊ด
ไม่รักหญิงกี้เหรอวะ
ตึ๊ด
ไม่จะถ่ายรูปนะครับจะถ่ายรูป
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
1 2
เฮ้ยเราเพื่อนกัน
ถ่ายรูปครับ
เฮ้ยเราเพื่อนกันกับนิว
อ๋อ
เจอ
ขอทำหน้าแบบชายทัศน์หน่อยครับ
เรื่องนี้สนุกแน่นอน
หน้ากูดี
เออ
ต้องซื้อสีมาทา
อู้
ขอโทษ ที่หลุดปาก
อะไรวะ วันนี้เรามาทำอะไรครับ
โอเค
เอาอีกแล้ว
เออ
คือผมไม่รู้จะพูดอะไรก็พูด
ให้คุณรู้ก่อนใคร
เช้าวันใหม่6 โมงเป็นต้นไป
กับเรื่องเล่า
อย่าซูมหน้าพี่ชายทัศน์อ๋อ
ทาง BC Payroll Radio App
และทางเว็บไซต์ easyfm.com
ย้อยแล้วครับตอนนี้ย้อยลงมาแล้วครับ
โดยบริการ
เอาละฮะ
เลือกที่นั่งจาก Air Asia ให้คุณลุ้นรับบินฟรีไปเกาหลีทุกเดือนที่ airasia.com
เออ
และซอยอร่อยมีคุณค่ามีกรดอะมิโนจำเป็นจำเป็นจำเป็น
มันไม่เข้าเลยว่ะ
มีกรดอะมิโนจำเป็น
สุดแล้ว
เช้ามากดูสดใสขึ้นทุกคนนะครับ
นี่คือสดใสแล้ว
ครับ ขอหนึ่งมุกครับ วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ผมไปเที่ยวมาฮะ
แล้วยังไงฮะ
ก็สนุกดีครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยไปหา ดำเนินรายการไปก่อนพี่ขอเวลาแล้ว
ปิดไหมฮะถ้าเหนื่อยอ่ะ ลองปิดดู
เฟซ เข้าไป อย่า <laughs> อ่ะตัว B ตัว B ตัว B B U F เอามา
B U F
เออ
B U F อะไร
เอ้ยเดี๋ยวมันก็
เจอแต่บุฟเฟ่
ไม่ใช่ B U F F
B U F
โลก เอออันนี้เมื่อกี้ลูกไป ไม่เราปิด
คือพี่หาจากเพจนี้ตลอดเลย
การราชบุรีปะล่ะ
แม่งไม่ได้คิดเองสักรอบ
คิดเอง
พรุ่งนี้เลย
หายป่วยแล้วครับ เสียงแหบไปเฉยฮะ
ครับ ทุกคนรู้ป่ะครับว่าจริงๆแล้วหน้ากากทุเรียนไม่ใช่ทอมนะครับ
แล้วเป็นใครครับ
เป็นผู้ชายครับ
ทำไม
<laughs> เออได้อยู่
เออได้ สวัสดีคุณแม่ด้วยฮะ
ครับ
สวัสดีคุณแม่พี่ CGAME ด้วยฮะ
หลายคนคิดว่าตอนนี้ หลายคนคิดว่า เดี๋ยวแป๊บนึงดิ หลายคนคิดว่าจุดสูงสุดของชีวิตคนเราคือการที่เรามีเงินทองมากมายนะครับร่ำรวยนะครับ
อ่า
จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ
มันคืออะไรฮะ
จุดสูงสุดของชีวิตเรานั่นก็คือ ผมเส้นสุดท้ายบนหัวเรานะครับที่สูงที่สุด
ปิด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 แล้วปิดเถอะจริงเปลืองเน็ตปิดเลย
ไม่เก็ตอ่ะ
ปิดปิด
เปลืองเวลาคนอื่นด้วยเชี่ยปิดเถอะ
สงสารด้วยให้เขาทำงานทำการ
โอ้นี่ไง
พี่ไม่เก็ตอ่ะ
จุดสูงสุดอยู่ที่ปลายเส้นผมบนหัวไงพี่
อ๋อแล้วถ้าใส่หมวกอะ
อยู่ที่ปลายหมวกไง
เออโอเค
เออ
แล้วจุดต่ำสุดอยู่ที่ใครครับ
อยู่ที่นิ้วครับ
เฮ้ยอย่าว่านิว
เออขอยิ้มขอยิ้ม
ยิ้มกระชากใจ
ถ้า CGAME เขียนตัวเอกไว้บนหน้าจะเป็นสัญชาตินะครับทำไมล่ะครับ ทำไมครับ
ตอนเช้านี้ตื่นเจอมาเจอพวกมึงไลฟ์อารมณ์เสียเลยว่าทั้งวันเลยบอกเลย
ทำไมมันเด้งวะโชว์ ตอนนี้เรียนอยู่ยังดูพี่ CGAME
Move to the city อะไรวะ
ครับไปแล้วครับตอนนี้โอ้มาเทพโจโจโจ
ไหลแล้ว
อย่าแกล้ง
ตึง
อ๋อ
ตึงตึงตึง
ดูหน้าพี่ชายพี่ชายพี่ชาย
ตึง ตึง
เอาปากเอาปากเอาเบิร์นอีกพี่เบิร์นอีกเบิร์นออกมาอีก
ตึง เอานิวนิวจะยิ้มแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปนิว เออ
เออ
ตื่น มีปะ
อันนี้เหรอ
เออจริงเหนื่อย
ไม่มันต้องดูมันต้องดูในรูป
อีก10ที่วันเนี้ย
ดูในรูปภาพ เอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้ก็มีลองดู
ว่าสักบ่ายอะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ข้าวเที่ยงหลังข้าวเที่ยงอะ
ทุกคนแม่งหมดสภาพเลย พี่แม่สตาร์ชิน่าอีกแล้ว ไม่เฉยไม่สนใจ มึงยังไม่ปิดอีกเหรอ
วันนี้รู้ป่ะครับว่าผมทำอะไรนี้ไม่เคยสำเร็จสักอย่างเลยฮะ ตั้งแต่เช้าเลยครับ
ทำไมครับ ทำไมฮะ
เพราะว่ามีนี่ฮะ เข็มขัดครับ
เข็ม
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกพี่หน่อยฮะ
ค่ะ
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกกับมุกหน่อยฮะ
มันแป๊กอะค่ะ
เสียใจ ขอเพลงดื้อ
ลืมไปแล้วอะร้องได้แค่เมื่อคืนนั่นแหละ
คิดมากไป
ไม่เปลี่ยนหัวใจ
โดนลิขสิทธิ์แล้วเพลงนี้
ลูกมึงบวชกันเหรอ
เพลงนี้ร้องได้ไม่โดนลิขสิทธิ์นะมันร้องไงวะพี่ร้องเลย
เสาร์นี้ Tonight the Night แล้วนะ
ครับ
สำหรับเสาร์นี้นะฮะเวลา5 ทุ่มใช่ไหมครับพี่ 5 ทุ่มครึ่งช่องไหนฮะ
3ค่ะ
ช่อง3ชื่อรายการอะไรนะTonight the Night นะฮะ
ครับ
ติดตามกันได้ฮะ
พิธีกรคือ
น้าเน็กฮะ
ชื่อจริงชื่อ เศรษฐสวัสดิ์ปานรักวงศ์
เออ
เใช่มีเขียนด้วยเหรอ
เดี๋ยวพูด
รู้ป่ะครับว่าอันนี้เนี่ย เห็นครั้งแรกผมตกใจมาก
ทำไมฮะ
เพราะว่ามันคือ น้ำเต้าหู้
เก็บแรงไว้ผ่อนปีใหม่เถอะจริง เดี๋ยวมันถึงเวลาแล้วมาหน่อยนะ
สงสารพี่แนนแล้วพี่แนน
เดี๋ยวงานได้เจอแฟนคลับ
ไม่สบายอยู่
สงสารพี่แน่
พี่ว่าปิดเถอะ
นี่อันนี้เป็นเพื่อนกับวงเรานะครับ
ทำไมครับ
อันนี้คืออะไรครับแชน
แชน
อันนี้คืออะไรครับ
อะไรครับ
ช้างครับ
อะไรอันนี้คืออะไรฮะ นี่ไง
ไม่คือเดี๋ยวพอโพสต์ปุ๊บเข้าไปเปลี่ยนเป็น20 บวกจะได้ไม่ผิด
แล้วคนนี้คือใครครับ
ยินดีด้วยนะครับสำหรับรับปริญญานะครับ ก็คิดถึงมากนะครับ น้องเจมส์ กลับมาสักทีนะครับน้องเจมส์
ไม่ใช่ฮะ
อ้าว ใครครับใครครับ
หลับจริง ยูกี้แม่งหลับจริง
อะไรสองตัวได้เลยไม่รำคาญมากเลย
เน็ตหมดแล้ว c'GAME
วันนี้เรามาทำอะไรนะครับ
โอ้ยขอนอน
ดึง ดึงดึงดึง
สงสารพี่แนนมากเลย
โอเค
ไม่มีมารยาทเลย
เอาดิเอาดิ
พรุ่งนี้มันไม่สาย
ครับ
พรุ่งนี้เวลาเดิมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวรายละเอียดคุยกับพี่แนน
เดี๋ยวพูดถึงพรุ่งนี้ยังคนให้รอดก่อน
เอาวันนี้ก่อน
พูดถึงพรุ่งนี้ก็ท้อ
ตอนนี้นะเรากำลังเดินทางนะฮะ
พรุ่งนี้ไม่หนักเท่าวันนี้
แบบถ้าไม่อยากไปโปรโมท
ของจากแฟนคลับที่ได้มานะครับ
ได้พี่อยากไปกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พม่า
นี่คือคุณลุงคนขับรถนะฮะ
พี่เสนอ
คุยกับพี่เซมเลย
ได้นะ
คุยกับพี่เซม
ผมอยากจะบอกอะไรอย่างนึงครับ
ว่าครับ
เมื่อมีอันนี้อยู่ข้างๆกายเนี่ย กินข้าวเนี่ยกลืนได้เลย
ทำไมครับ
ไม่ต้องเคี้ยว
ทำไมครับ
เพราะว่าชาเคี้ยวครับ
เขียว
อ๋อ ขอบคุณมากพี่ พี่ขอบคุณมาก
ไม่มีใครขำ
ป๊อกกี้นี่ก็ไม่ต้องเคี้ยวนะฮะ
ทำไมครับ เลยครับ
ป๊อกเขียว
ว่าป๊อกกี้ชาเขียว เฮ้ยไม่ได้เว้ยมัน tie-in
เราไปเปลี่ยนไป20
ตลกไหมครับ ก็ได้อยู่นะ
เออก็ยากได้อยู่ครับ
ก็ตลกดีนะ
เปลี่ยนไปเป็น FC พี่แนนดีกว่า ใครวะ
มันก็ชอบกับไอ้ดังไม่ได้ครับ
ปิดได้แล้ว
เอาไปเอากระดาษมาหน่อยเร็ว ไปเอากระดาษมาที
ทำไมฮะ
เพราะว่ามีแม็ก
กระดาษมาที กระดาษมาที
แล้วต้องพูดว่าอะไรวะ
เอาหน่อย
กระดาษมาที
มีเอาเล่นไหมให้โอกาสเล่นใหม่เล่นใหม่
ไม่เอาแล้ว
มีอะไร
เอากระดาษมาที
ทำไมถึงต้องเอากระดาษมา
เพราะว่าไปเอากระดาษมาหน่อยครับ
มีอะไรฮะ
เพราะว่ามีแม็กครับ เอาไว้เย็บ
แล้วแม็กนี่มีกี่ลูกฮะ แม็กนี่เขาเรียกเป็นอะไร
กี่หน่วย
เรียกเป็นผล ทำไมเป็นคนแบบนี้
อยากกินโดนัทฮะ สัก5 ลูก
ส่องบอบอสหน่อย
ผู้มีหน้าเล็กแต่
เมื่อกี้นะฮะ
ใหญ่
นี่นะฮะ วันนี้ไปไหนมาไหนนี่ผมไม่กลัวเลยครับ
ทำไมครับ
ไปได้ทุกที่ครับ เพราะว่ามีถุงพาครับวันนี้
ถุงผ้าของอะไรนะ
เรียนมันคิดแค่นี้ บ้าหรอ เรียนมาตั้งสูงคิดได้แค่นี้
ชอบไหมพี่ เราต้อง create
โปรโมทนะถุงผ้าทีวีทันเดอร์
อยาก
พี่นี้แจกปะ
ไม่
วันนี้นะครับเราจะแจกคนที่แชร์เป็นคนสุดท้ายนะครับ
แจกคนที่เม้นคนสุดท้าย
แต่คนที่เป็นคนสุดท้าย
บอกเลยว่าถ้าน้ำท่วมผมไม่กลัวครับวันนี้
ทำไมฮะ
ผมบอกเลยว่าน้ำท่วมมาเท่าไหร่ไม่มีกลัว ไม่ต้องทำเอง
ทำไม
เพราะว่ามีแซนด์วิชฮะไม่ต้องวิทเองครับ
อยากจะตัดตอนบ่าย
ดูคนผิดหวัง
อะไรตัดภาพตอนบ่าย
ายแล้วมึงหลับนะ
หลับ
เดี๋ยวกูจะไลฟ์แล้วก็
เออ
ใจแม่พวกมึงสองคน
กูถามไม่เกี่ยว
จะให้เห็นมึงหลับนะมันเนี่ย มึงโดนทิ้งเจ็บจริง
จริงมีแบล็กเมย์อ่ะ
เจอกันในทวิตเตอร์
บอกเลยครับวันนี้กินบาร์บีคิวไม่มีกลัวครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าไม่ต้องทำเองครับ
มีหมูปิ้ง
มีหมูปิ้งครับ
มันหาให้ได้ตลอด
มันฮาไหมสุดยอดว่ะพี่สุดยอดจริง บอกเลยครับเห็นนี่แล้วอยากทำนามากเลยฮะ
ทำไมครับ
เจอทุ่งครับ
ถุง
อ๋อถุง
แก้ให้หน่อย
พี่เป็นไงกับมุกบ้างครับ
นี่แหละมีหน้ามาถามอีกเหรอ เป็นไงกับมุกบ้าง ไอ้ที่เขากดหัวเราะเนี่ยมารยาทชัดๆกดหัวเราะกันทำไมครับ
อ๋อ เขาฮาพี่เขาฮา
ถึงหน้าตามันจะดีนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ว่ามันจะทำอะไรถูกไปหมดนะ
เออ
ดีนิดหน่อยนะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ต้องมาคุยกับคนหน้าตาดีนะครับตอนนี้ ตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึง เฮ้ยเหนื่อยแล้ววันนี้เรามาทำอะไรครับ
พอมึงเหนื่อยมึงก็เข้าเรื่อง
เจ็บหัว
บ๊ายบายครับทุกคน
บาย
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
มึงก็ไม่ลงกันสักที
วันนี้เรามาทำอะไรกันนะ
อันนี้เราไปสวัสดี
เราจะลงมันก็ขึ้นอีกแล้ว
ปีใหม่กันนะครับแล้วก็
ซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วฮะ
เป็นซิงเกิลที่8ของเรานะครับจาก 1ก็ข้ามมา8เลยนะครับ
เออ
ที่เหลือค่อยไว้ตอนหลังนะครับ
เออ
อยากได้เสื้อทำยังไงบ้างทำไงบ้างครับถ้าอยากได้เสื้อ
ก็เม้นนะเม้นคนสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะ
ทำไงครับ
เมน99นะครับ แล้วก็จะโชคดีวันนี้นะ
เม้น99แล้วกดแชร์ไปหาเพื่อน50คน
แล้ว
เอ
จะโชคดีทั้งวันนะ
อ เออ
ถ้าใครไม่ถึงจะโชคร้ายครับ
ใช่
ไม่วิ่งในวงล้อนะครับวันนี้
ไม่ใช่หนูแฮมสเตอร์
อ๋อ หลับกันหมดแล้วนะครับข้างหลังพี่บ่าวเราพี่บ่าวหลับแล้วพี่บ่าว
รำดวน
เออ ครับคุณวันนี้มีมุกอะไรมาเล่นบ้างครับ
โอ้ยลงได้แล้ว ลงได้แล้วเพื่อน
นี่บอกเลยว่าโชตะ บอกเลยว่าโชตะนี่ไปไหนนี่ ไม่เคยเมื่อยก็คือสบายตัวตลอด
ทำไมฮะ
เพราะว่ามีนวดเนี่ยฮะมีนวดส่วนตัวครับ หาปะ
นั่นปากเหรอฮะปากกับหนวดใช่ไหมฮะ
นึกว่าอะไรฮะนึกว่าอะไร นึกว่าอะไรพูดดิ พูดดิ
ก็คือปากกับหนวด
อ๋ออันนี้ปากครับ
ปากครับ
สวยดี
มีอะไรอยู่ข้างในป่ะ
มีฟัน
มีสัตว์อยู่ข้างในป่ะ
หมายถึงอะไรครับ
แมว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 
แมวอ๋อ
แมวนะฮะ
พี่ชมแนวหน้าเราไปข่าวสดอะ
แนวหน้าแล้วก็เดลินิว
ไทยรัฐ
วันนี้เรามาทำอะไร
บอกเลยว่า สระผมไม่กลัวเปียก
ทำไมฮะ
มีนี่ฮะ
อะไรฮะ
น้ำเป่า
เดี๋ยวข่าวสดจะแหก
เขาบ่ายกันเป็นชาติแล้วยังไม่ไปที
ไม่มีคนสนใจนะครับ
ก็สำหรับวันนี้นะฮะ
เฮ้ย มันน่าจะเหงาแน่เลยอ่ะ
ทำไมฮะ
ลำพัง
ลำโพง
อ๋อ เอออันนี้ได้นะ อันนี้ได้นะ
ได้เหี้ย
อันนี้ได้ คลิปลุกหน่อยเขาบอกอ๋อโอเคคลิปลุก
อ๋อดู ทำจมูกบานดิ
ทำหมกบานเลย
ทำจมูกบานดิ
ดูมัน
เปิดแล้ว ฝ่ายขายฝ่ายโลจิสติกส์ อาหารและเครื่องดื่มฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ เตรียมความพร้อมนะคะก่อนเปิดสาขาที่2
เอาเร็ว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  ถ่ายรูปครับแอคได้ครับ ยิ้มหน่อยครับ
ทะเบียนบ้านหรือการศึกษารูปถ่ายขนาด2 นิ้วมั่นใจว่า
เอ้ย พอแล้วครับเหนื่อย
นี่มันทำอะไรครับ พอ
ถือ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตโซนแก้วรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่ายื่นเอกสารสมัครล่วงหน้าได้เลยเหมือนกันนะที่ ikea.co.th/bangyaijob นะคะ BANGYAIJOB นั่นแหละ หรือว่าโทร 027087999 ต่อ 8303 ค่ะ
ก็ยังมีคนดูอยู่นะ แคปหน้าชายชัดไปหมด
ส่งมาบ้างนะครับ
ใครแคปหน้า
ใช้แทสเอาไว้ก็ส่งมาให้พวกเรานะครับ
ทวิตด้วยนะ
ครับ
ตอนนี้เลยฮะ
ตอนนี้เลยนะครับลงทวิตแล้วแฮชแท็กว่า chance นะครับ จะได้ไปขึ้นที่ทวิตนะฮะ
แนนไหวไหม
ไปแล้วครับทุกคน หลับมาแล้วครับ พักผ่อนครับอันนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้อง นอนแล้วครับ
เออปิด
กำลังคิดอยู่ โอ้ c'GAME แก้โจทย์คณิตสบายเลยสิทำไมล่ะครับ ทำไมอะครับ
ยังไม่ปิดอีกเหรอ
ทำไมล่ะ
ยัง
ทำไมล่ะครับ อันนี้ฮาเขา ทำไมครับ เขาบอก c'GAME แก้โจทย์คณิตสบายเลยทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวรอมันดีเลย ช้า
พลเอกประวิตรย้ำกองทัพไม่เอี่ยวปมรับสินบนโรลส์รอยซ์พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงความคืบหน้าการตรวจสอบทุจริตการรับสินบนบริษัทโรลส์
มีสูตร
อ๋อมีสูตรนะ
รอยซ์ของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและบริษัทปตท.จำกัดมหาชนว่า
สุดยอด ไปแล้วครับ
หรือไปจริงๆก็ดี
พลเอกประวิตรวงษ์โอชานายกรัฐมนตรี
บ๊ายบาย